นับตั้งแต่เริ่มการระบาดโควิด สิบเก้า ในประเทศไทย กองทัพอากาศได้ร่วมสนับสนุนการแก้ไขปัญหาและช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในทันที โดยกรมกิจการพลเรือนทหารอากาศเป็นหน่วยงานหลักในการอำนวยการ ดำเนินการ และประสานการปฏิบัติ ทั้งการจัดบุคลากรทางการแพทย์ และเจ้าหน้าที่ทหารอากาศ ไปสนับสนุนการตรวจคัดกรอง ให้แก่ผู้ที่เดินทางกลับจากต่างประเทศ การสนับสนุนเจ้าหน้าที่พร้อมเครื่องมือ ทำความสะอาดฉีดพ่นยาฆ่าเชื้อในพื้นที่ชุมชน การสนับสนุนเจ้าหน้าที่ทหารอากาศไปประจำอำนวยความสะดวกณสถานกักกันโรคแห่งรัฐ ตลอดจนการสำรวจพื้นที่ และสนับสนุนอาคารสถานที่ของกองทัพอากาศ เพื่อจัดตั้งสถานกักกันโรคแห่งรัฐ เมื่อการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า ทวีความรุนแรงมากยิ่งขึ้น โดยเฉพาะตั้งแต่เดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นต้นมา กองทัพอากาศได้ระดมสรรพกำลังและทรัพยากร เพื่อสนับสนุนการแก้ไขปัญหาอย่างเต็มขีดความสามารถ เพื่อนำพาประเทศชาติ และเคียงข้างพี่น้องประชาชน ให้ผ่านพ้นวิกฤตร้ายแรงครั้งนี้ไปให้ได้โดยเร็วที่สุด กรมกิจการพลเรือนทหารอากาศ จึงได้บูรณาการและประสานการปฏิบัติกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง รวมถึงการประสานความร่วมมือกับภาคเอกชนดำเนินการ จัดตั้งโรงพยาบาลสนามกองทัพอากาศ รวมกว่า หนึ่งพัน เตียง จัดตั้งสถานที่กักกันโรคกองทัพอากาศ จัดตั้งศูนย์ฉีดวัคซีนกองทัพอากาศ และจัดตั้งหน่วยคัดกรองโรคโควิด สิบเก้า ณ สนามกีฬากองทัพอากาศทูปะเตมีเป็นต้น
ในงานนี้สถานการณ์โควิดเนี่ย มันเป็นของที่เราไม่เคยเจอมาก่อนต้องเข้าใจนะครับนั้นทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันมันยากนะฮะที่ที่เราจะเริ่มต้นอย่างไรในส่วนของกรมกิจการพลเรือนเราก็ถือว่าเป็นด่านหน้าด่านหนึ่งนะฮะเราต้องมีโอกาสได้พบปะกับกับคนที่ เรายังไม่รู้เลยว่าเขาติดเชื้อหรือเปล่านะครับซึ่งมีความเสี่ยงนะฮะพร้อมที่จะติดเชื้อได้ตลอดเวลา โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงเดือนเมษาที่ผ่านมาเนี่ย เราได้รับคำสั่งว่าต้องตั้งโรงพยาบาลสนามในเขตดอนเมือง ซึ่ง สาเหตุมาจากคนไข้ เพิ่มมากขึ้นนะครับ ในช่วงสงกรานต์ที่เราจัดตั้งเนี่ยเราได้ในช่วงวันหยุดเนี่ยก็ค่อนข้างยากลำบากในการติดต่อประสานกับหน่วยงานต่างๆนะฮะไม่ว่าจะเป็นพลาชยนะฮะกรมแพทย์นะที่จะต้องมาระดมในเรื่องของสำรวจสถานที่แล้วก็ ทำเป็นโรงพยาบาลสนามเราใช้เวลา น้อยมากนะฮะ เพียงแค่แปดวัน โรงพยาบาลสนามแห่งแรกของกองทัพอากาศเนี่ยก็เกิดขึ้นนะฮะ หลังจากนั้นเนี่ย ก็แทบจะเต็มตลอดนะฮะเราได้ได้ ใช้บริการนะฮะดูแลพี่น้องประชาชนมาอย่างต่อเนื่องนะฮะ
จะ รักชาติจนชีวิตเป็นผุยผง จะยอมตาย หมายให้ เกียรติดำรง จะปิดทอง หลังองค์ พระปฏิมา ไม่ท้อถอย คอยสร้างสิ่งที่ควร ไม่ เลรวนภาวะผวังคิด กังขา
ในความคิดของเราเราคิดว่า เราไม่อยากหรอกครับ ไม่อยากให้ใครมานอนที่โรงพยาบาลของเราหรอกนะครับแต่ในเมื่อ มันมีความจำเป็นที่ประชาชนมานอนแล้วเนี่ย เราดูแลเขาอย่างเต็มที่นะฮะ ให้เขากลับบ้านกลับไปที่บ้านอย่างปลอดภัยนะครับ หลังจากนั้นก็ไปเพิ่มเติมอีกนะฮะในส่วนของโรงพยาบาลกรุงเทพก็คือ บี ดี เอ็ม เอส เนี่ย เขาเขามาขอ ใช้สถานที่และเราก็สนับสนุนสถานที่แล้วก็ร่วมในการจัดตั้งโรงพยาบาลสนามที่สนามทูปะเตมี ที่สนามทูปะเตมีนอกจากจะมีโรงพยาบาลสนามแล้วเนี่ยก็ยังมีเขาเรียกเป็นจุดคัดกรอง ตรวจเชื้อให้กับพี่น้องประชาชนนะฮะวันหนึ่งก็เป็นพัน นะเราก็ได้จัดกำลังพลจากพวกเราเนี่ยแหละกรมกิจการพลเรือนทหารอากาศเนี่ยไปช่วยในเรื่องของการจัดคิวอะไรต่างๆซึ่งจะเห็นได้ว่า กำลังพลของเราของกรมกิจการพลเรือนเนี่ย ก็มี มีความอดทนนะฮะ มีจิตใจที่คิดว่าอยากจะช่วยเหลือประชาชนมาอย่างต่อเนื่องนะฮะก็ ก็อยากจะให้กำลังใจพวกเรากันไว้นะฮะว่าว่าเราทำงานไม่มีการที่จะ ย่อท้อแม้ว่าหน่วยอื่นเขาจะ work from home กันเรา work from office ครับ งานกิจการพลเรือนเราต้องยิ้ม เราต้องพร้อมนะฮะให้เขามีความรู้สึกว่าเขามารับบริการแล้วเขาเขาสบายใจ แล้วก็เขาคลายกังวลจากที่เขาตอนนี้เขาก็เดือดร้อนจากสถานการณ์โควิดนะครับ จากที่กล่าวไปแล้วเนี่ย งานดูมันหนักหนามากนะแต่อย่าลืมว่างานของกรมกิจการพลเรือนเนี่ย ยังมีงานอีกหลายงานที่เราทำควบคู่ไปด้วยนะฮะไม่ใช่ว่าเราจะดูแลเรื่องนี้เรื่องเดียวนะครับ
มันก็แค่โรคภัย ที่เราเจอมันเหมือนกัน ไม่ว่าเธอว่าฉัน เหมือนกันทั่วแผ่นดินไทย มันก็คือปัญหา ที่เราต้องทำใจ ไม่รู้อีกนานเท่าไร แต่เราจะก้าวไปพร้อมกัน มันก็แค่ปัญหา ปัญญามันอยู่ที่ตัว จิตอย่าคิดกลัววิตกให้มันมากไป เพราะว่าชีวิตยังต้องดำเนินต่อไป ขอให้ผ่านวันเลวร้าย แล้วเราจะก้าวไปพร้อมกัน
ในสถานการณ์การแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า ซึ่งยังไม่รู้ว่าจะสิ้นสุดในวันไหน แต่กำลังพลทุกคนของกรมกิจการพลเรือนทหารอากาศ จะยังคงพร้อมปฏิบัติหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายอย่างเต็มขีดความสามารถ เพื่อร่วมแก้ไขปัญหาประเทศชาติ และเคียงข้างช่วยเหลือพี่น้องประชาชน จนกว่าเราจะผ่านพ้นวิกฤตไปด้วยกัน
สุดท้ายนี้ เนื่องใน โอกาสวันสถาปนากรมกิจการพลเรือนครบรอบปีที่สิบแปดหรือว่า มุ่งสู่ปีที่สิบเก้านะครับ เราข้าราชการกรมกิจการพลเรือนทหารอากาศทุกคนนะครับก็ขอให้สัญญาว่าเราจะมุ่งมั่นที่จะดูแลพี่น้องประชาชนอยากให้พี่น้องประชาชนทุกคนเนี่ยปลอดภัยจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ครับเราพร้อมที่จะยืนเคียงข้างพี่น้องประชาชนตลอดไป